สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินของดิบเป็นหยังเกาะ
หูหนวก
หูหนวก มันเกี่ยวกันอยู่บ่
เกี่ยว
ป้าว่าบ่แม่นนะเดี๋ยวนี้
แม่น บ่เคยเบิ่งในติ๊กต็อกบ่
เบิ่งในติ๊กต็อก โอ้ เขาเจ้าว่าจั่งซั้นติ
ห้ามกินในป่า กินแต่ของดี
ๆ กินแต่ของดีๆ กินของสุกบ่
กินของสุก
ๆ กินของสุกๆ สินอนว่าจั่งใด กินของดิบได้บ่ เด็กน้อยกินของดิบบ่ได้แม่นบ่
กินของสุกๆ ผู้ใหญ่ล่ะ ถามมาดิสิน่ะ
ฮะ
กินของสุกๆ ผู้ใหญ่ก็ต้องกินของสุกๆ เหมือนกัน
เออ กินของสุกๆ คือกัน อาทิเช่น อาทิเช่น กินหยัง
ฮะ
กินหยัง อีหยังสุกๆ
ก็คือ
คือ
กุ้ง
กุ้งหยัง กุ้ง
กุ้งทะเลก็ได้
กุ้งทะเล
หอยก็ได้ ปูทะเลก็ได้
ปูทะเลก็ได้
ปูนาก็ได้ ปูนาสีดำ ปูทะเลสีขาว เอาปูมังกรก็ได้ ปูมังกร
คิมหันเรียนอยู่ชั้นใดแล้ว
ฮะ ยังบ่ได้เปลี่ยนเลย
เรียนอยู่ชั้นใดป้าถามนะ
ฮะ
ฮะ
ก็อยู่ชั้นครูอ่ะ
ชั้นครู
แม่ถามว่าเรียนอยู่ชั้นใด เออ ต้องครู
ครูหยัง ครูหยัง
ครูภา
ครูภา เก่งมาก
คิมหันวิ่งไปกอดครูภาทุกที
บอก เป็นหยังคือไปกอดครูภา
รัก รักครูภา
รักครูภา ไปไส สิไปไส ซีนอนคือดูดแต่ขวดนมเลยซีนอน
โอ้แบบ
ฮะ อีแม่ว่าซีนอนใหญ่เหรอเด้ เซาดูด <laughs> มา อีแม่สิถาม อีแม่สิถามนี่ เซาดูดซะก่อนแป๊บนึง อีแม่สิถามนี่นะ นอนเรียนอยู่ชั้นใดละ
ชั้น 3
ชั้น 3 ของคุณครูหยัง ของคุณครูหยัง ฮะ